ครับ อ่า ผมจะมาสอนวิธีการซื้อเหรียญค่าแก๊สกันนะครับ อ่า หรือเหรียญ HT นะครับ หลักๆเป็นเหรียญโทเค็นที่ประจำ chain นะครับ อ่า เรามาดูกันก่อนเลยว่า อันดับแรกเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะครับ ในการจะซื้อเหรียญ HT นะครับ เริ่มแรกเราจะต้องมี แน่นอนฮะ ต้องมี Exchange ของเหรียญนั้นนะครับ HT ก็คือมันย่อมาจากหัวบีโทเค็นครับ เราก็เพราะฉะนั้นเราจะต้องมี Exchange หัวบีนะครับ ผมเลือกเป็นหัวบี Global นะครับ นี่หน้าตาประมาณนี้หัวบี Global สามารถไปโหลดทำการโหลดมาได้นะครับ อ่ะ หน้าตาเข้ามาเป็นลักษณะนี้นะครับ โฆษณาอะไร <laughs> มีโฆษณาด้วย ครับผม ต่อไปเป็น Exchange ของไทยนะครับ หรือกระดานเทรดของประเทศไทยนะครับ ที่มีให้บริการในประเทศไทยนะครับ อ่า ส่วนในหัวบีเนี่ย มันเป็นของจีนนะครับ หัวบีของไทยแลนด์มันปิดตัวไปแล้วนะครับ มันไม่โปร่งใสนะครับ ผมตอนนี้ผมมี Bitkub นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น Bitkub ก็ได้นะครับ เป็นสตางโปร ท่านใดที่มีสตางโปร มี Zipmex นะครับ มีอ่า Bitazza หรือ Zcom ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ Exchange เหล่านั้นผมยังไม่เคยใช้นะครับ สตางโปรผมก็ยืนยันตัวตนไม่ผ่านนะครับ หน้าตา Bitkub เป็นลักษณะนี้นะครับ อ่า ทีนี้ทำไมเราถึงต้องมีทั้งสอง Exchange นะครับ ก็เพราะว่าใน Bitkub เนี่ย มันไม่มีขาย HT ครับ แล้วผมคิดว่า Exchange ไทยทุก Exchange ก็น่าจะไม่มีเหมือนกัน อันนี้ผมก็ไม่ไม่มั่นใจนะ แต่ถ้าที่ผมทราบมาก็คือประมาณนี้นะครับ ว่ามันหาซื้อได้ที่ Exchange ของจีนนะครับ หัวบิ อ่า แล้วทีนี้เราจะเริ่มยังไงต่อนะครับ ก็กดเข้ามาที่ Market นะครับ Market ก็คือตลาดเนาะ เราจะซื้อเหรียญ HT แล้วก็กดเข้ามาที่ HT นะครับ แท็บด้านบนนะครับ จะมี อ่า ยู เอส ดี ที บี ที ซี อี ที เอช นะครับ HT นะครับ มาที่ HT มันจะมีคู่เหรียญ เห็นไหมครับ สังเกต มันจะมีคู่เหรียญ ขึ้นให้ดูเลย อ่า มันจะมี เอ็กซ์ อาร์ พี บี ซี เอช แอล ที ซี อี โอ เอส D ดี เอ เอส เอช อี ที ซี อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ข้างล่างมาก็จะมีเหมือนกันนะครับ ก็จะมีหลายคู่เหรียญเลย ก็ให้ทุกท่านนะครับ เลือกดูไว้คู่เหรียญใดคู่เหรียญหนึ่งครับ แสดงว่ามันก็จะต้องเอาเหรียญนั้นๆนะครับ ตัวหน้านะครับ มาเพื่อแลกนะครับ ให้เป็น HT นะครับ อ่ะ เรามาดูที่กระดานไทยกัน มันมีเหรียญคู่หน้าตัวไหนบ้าง อ่า มันมีเห็น ผมเห็น เอ็กซ์ อาร์ พี ใช่ไหม เอ็กซ์ อาร์ พี บี ซี เอช แอล ที ซี อ่า จำสามตัวนี้ไว้ อ่า มาดูในไทย Bitcoin Ethereum ครับ นี่ เอ็กซ์ อาร์ พี มี แอล ที ซี บี ที ซี ยู เอส ดี ที บี เอ็น บี อ่า ยู เอส ดี ที กับ บี เอ็น บี อาจจะไม่มีให้แลกไหม เมื่อกี้ ไม่มีในคู่เหรียญใน Huobi อ่า ไม่มี อ่า มี Luna มี Luna นะครับ Luna ก็ได้นะ ในนี้มีไหม เหมือนคุ้นๆว่าเคยเจอนะ Luna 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 ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ มันผมเคยเจอนะ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร อ่ะ เรามาดู เอ็กซ์ อาร์ พี ก่อนแล้วกัน เห็น ผมเห็นราคามันถูกดี ยี่สิบห้าบาทนะครับ อ่ะ แล้วทีนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะซื้อเหรียญไหนยังไง ให้มันดีที่สุดนะครับ มันอยู่ที่ดุลพินิจของเราเองเลยนะครับ เรามาที่กระเป๋า Wallet นะครับ กระเป๋า Wallet อ่า มาดูที่ เอ็กซ์ อาร์ พี ไปที่คำว่าถอน ยอมรับ ยอมรับเงื่อนไข อ่า ถอน เรา มันจะมีให้กรอก address นะครับ เรามาดูที่ถอนขั้นต่ำนะครับ ตัวหนังสือสีดำๆนะ ช่วงเกือบจะล่างสุด ใต้คำว่า max นะครับ เขียวๆ ถอนขั้นต่ำ ศูนย์จุดห้า เอ็กซ์ อาร์ พี อ่ะ เราต้องถอนถอนขั้นต่ำ ศูนย์จุดห้า เอ็กซ์ อาร์ พี ขึ้นไปนะครับ บรรทัดต่อมาค่าธรรมเนียม อ่า ศูนย์จุดสองห้า อ่า แล้วก็จำนวนที่ได้รับก็ จะลบ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสองห้า ออกไป จากจำนวนที่เราจะ ถอนนะครับ อ่า เราผมซื้อไปก่อนเลยแล้วกัน ตอนนี้ผมมีเท่าไหร่ สองร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนะ เงินไทยนะ ฝากเข้ามาไว้ ก่อนหน้านี้นะครับ อ่ะ เราซื้อ ซื้อเลย ราคานี้แหละ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดเจ็ด อ่า ยี่สิบห้าจุดเจ็ดเจ็ด รอราคามันถูกลงก็ได้นะครับ ก็คืออยู่ที่ ความสะดวกและพิจารณาของเรานะครับ เงินที่ต้องจ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เอาหมดเลย เราได้มา เก้าจุด เจ็ด โอ้ โดนหักค่าฟรี ศูนย์จุดสองห้า เหรอ อืม อ๋อ มันต้อง ยี่สิบห้าจุดหนึ่ง นะ เราถึงจะได้ สิบ เอ็กซ์ อาร์ พี มันไม่เป็นไรครับ มันเกินขั้นต่ำแล้วเนาะ เกินขั้นต่ำ หรือว่าเราจะไปดูเหรียญอื่น แต่คือตังค์ผมไม่พอไง ตอนนี้ มันจะได้น้อยมาก เดี๋ยว พี่ๆก็ลองไปเช็คดูเอาอีกทีก็ได้นะครับ มาดูที่ อาร์ บี ซี เอช เมื่อกี้มันเห็นนะ อาร์ บี ซี เอช เอ่อ มาดูที่ Wallet ถอน อ่ะ นี่ ถอนขั้นต่ำ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง แต่ บี ซี เอช มันตัวละเท่าไหร่ บี ซี เอช มันตัวละ หมื่นเอ็ด โอ้โห ต้องซื้อขั้นต่ำ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง แล้วค่อยถอนได้เหรอ ต้องมากกว่าหรือเปล่า ใช่ไหม เพราะว่า เนี่ยค่าธรรมเนียมก็ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้ว ต้อง ต้องมีมากกว่า ต้องถอน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม โดยประมาณ อ่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง ได้ฮะ แต่มันจะหักไป ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เสียให้บิตครับ อ่า งั้นเราไปที่ เอ็กซ์ อาร์ พี ของเราเหมือนเดิม ซื้ออันนี้แหละ ใส่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เงินบาท ราคา เดี๋ยวมันจะแพงขึ้นกว่าเดิม รีบซื้อ หรืออาจจะถูกลงก็ได้นะครับ ซื้อเลย ปุ๊บ มาดูที่หน้า wallet เหรียญเข้ายัง เงินบาท เงินบาทเรายังอยู่เลย <coughs> เอ็กซ์ อาร์ พี ไม่เข้า เออ มาดูที่ order cancel ซื้อไม่ได้สักที ซื้อใหม่ ถ้าราคามันเพิ่มขึ้นนะครับ มันจะไม่แมทให้เรานะครับ ซื้อ ใส่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดเก้า เอ้า เอ้า ทำไมมันกลับลงมาเท่าเดิม ทำไมซื้อไม่ได้ อืม ยี่สิบห้าจุดเจ็ดเจ็ด ซื้อ มาดูที่ตารางตรงนี้ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดเจ็ด อืม โอเค ไม่แมทให้เรา ยกเลิก งั้นเราต้องซื้อยอมซื้อราคาแพงขึ้น แล้วเรามาดูฝั่งที่เขาวางขาย ยี่สิบห้าจุดแปด เลย ได้แน่นอน ปุ๊บ อ่ะ มันเปลี่ยนราคาเป็น ยี่สิบห้าจุดแปด ที่เราซื้อแล้ว ได้มาแล้วครับ เรียบร้อย คาดว่ามันอยู่ใน wallet เรา เก้าจุดเจ็ดสองห้าห้าแปดหนึ่งสามเก้า โอเค ทีนี้เราจะทำการถอนออกจาก Bitkub นะครับ เพื่อย้ายไป Exchange Huobi นะครับ มาที่ Huobi แล้วมาที่ Asset อ่ะ มันมี Deposit Withdraw อ่า Deposit เป็นลูกศรชี้เข้า Deposit เราจะนำเข้า เอ็ก อาร์ พี อ่า นำเข้า เอ็ก อาร์ พี นะ เอ็ก อาร์ พี Ripple นะ Network นะ ต้องติ๊กเลือก Network นะครับ Network ต้องถูกนะครับ เป็นสำคัญมาก มันคือเหมือนโครงข่ายเครือข่ายนะครับ การเดินทางนะครับ ที่มันเหมือนเป็นถนนให้เดินนะครับ ถ้า Network ไม่ถูกต้องนะครับ เหรียญอาจจะมาไม่ถึงปลายทางได้ แล้วก็อาจจะหายไปเลย หรือลงหลุมดำหรืออะไรไม่แน่ใจนะครับ ก็เสียตังค์ฟรีนะครับ อันตรายมาก เราจะมา copy address copy ปุ๊บ เรามาใส่ address ผู้รับ วาง อ่า network เอ็ก อาร์ พี Ripple อ่า มี network เดียวนะ ตรงนี้เลือกไม่ได้ อ่า memo tag อ่า มาดูบรรทัดต่อมา ใต้โค้ด อ่า มีเหมือนกัน หนึ่งศูนย์ห้าห้าสองแปด มาใส่เหมือนกัน เราจะย้ายหมดเลย Max นะครับ กด Max อ่ะ มันจะบอกค่าธรรมเนียม ศูนย์จุดสองห้า จำนวนที่จะได้รับ เก้าจุดสี่เจ็ดห้าห้าแปดหนึ่งสามเก้า เอ็ก อาร์ พี โอเค เดี๋ยวผมทำขั้นตอนนี้สักครู่นะครับ เป็นการยืนยันตัวตนของระบบเอง แล้วก็ที่ผมตั้ง สอง เอฟ เอ ไว้อืมยืนยันการถอน อ่ะ เบอร์โทร เบอร์โทรสี่ตัวท้ายเหรอ ศูนย์เก้าเก้าหนึ่งหกห้าเก้าศูนย์ห้าหกโอเค ยืนยันการถอนเรียบร้อย อ่ะ มันแจ้งเตือนมาในอีเมลแล้วนะครับ Gmail นะ อ่ะ เราก็มายืนยันในนี้ Gmail อีกทีนึง ใช้ Safari ดำเนินการต่อ เสร็จสิ้น โอเค กลับ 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 ออกมา ปัดทิ้ง กลับ อ่า เงินเราหายไปแล้ว ศูนย์บาท ไม่มีอะไรเลย เอ็ก อาร์ พี หายไปแล้ว เหลือศูนย์ ทีนี้มันจะต้องมาที่ปลายทางนี้ เราต้องรอครับ <laughs> รอคอยฮะ อืม ปกติมันจะแจ้งเตือนใน Gmail รอไปก่อนครับ อ่า แจ้งเตือนมาแล้วว่า Bitkub อนุญาตให้ถอน ถอนสำเร็จนะ โอเค รีโหลดหน้า Asset สิ Asset คือสินทรัพย์ที่มีนะครับ อืม เดี๋ยวรอแจ้งเตือนจาก Gmail จะมาไหม ถ้าไม่มามีอะไรผิดพลาดนี่เรียบร้อยเลย สองร้อยห้าสิบ กว่าบาท ค่าข้าว เอ่อ สองวันเลยนะครับ อ่า แจ้งเตือนมาแล้ว นี่ เข้ามาพร้อมกันเลย แจ้งเตือนมาแล้วนะครับว่า you have successfully deposited เก้าจุดสี่เจ็ดห้าห้า เอ็ก อาร์ พี to your exchange account Huobi Global Team อ๋อ ขอตรวจเช็คแล้ว นี่ครับ เอ็ก อาร์ พี บรรทัดล่างนี้นะ เข้ามาแล้ว ทีนี้เราก็มาที่ Market เข้าไปที่คู่เหรียญเดิม เอ็ก อาร์ พี ทับ HT นะครับ อ่ะ วันนี้มาดู อันนี้จะเป็นหน้ากราฟนะครับ ก็คือว่ามันจะมีตัวเลขแดงๆ เห็นบอกแล้วว่า หนึ่ง เอ็ก อาร์ พี ก็คือ หนึ่ง เอ็ก อาร์ พี เนี่ย จะได้ ศูนย์จุดศูนย์แปดหนึ่งสองเจ็ดเก้า HT อ่ะ ได้น้อยอยู่นะ อืม ทีนี้กราฟตัวนี้นะครับ เราสามารถย้อนดูประวัติได้นะครับ ว่ามันเคยแลกได้ หนึ่ง เอ็ก อาร์ พี ได้เท่าไหร่นะครับ ถ้าท่านไหนสะดวกรอนะครับ ก็รอได้นะครับ มันอาจจะมากขึ้นหรือน้อยลงกว่าเดิมก็ได้นะครับ อันนี้ไม่มีใครทราบได้นะครับ ย้อนไปดู นี่ ตรงกราฟชันๆตรงนี้ อ่า มันเคยไปแลกได้ถึง หนึ่ง เอ็ก อาร์ ที เอ็ก อาร์ พี แลกได้ ศูนย์จุดหนึ่งห้าหกหนึ่งห้าสี่ โอ้ เยอะกว่า เยอะกว่าเกือบสองเท่า เยอะกว่าตอนนี้นะ ตอนนี้ ศูนย์จุดศูนย์แปดหนึ่งสองเจ็ดเก้า อ่า ถ้าเราจะแลกเลย อ่ะ เรามาที่ buy นะครับ ก็คือจะซื้อ HT เนาะ ซื้อ HT เพียงแต่ซื้อด้วย เอ็ก อาร์ พี ตอนนี้เรามี เก้าจุดสี่เจ็ดห้าหก นะครับ อ่ะ เราจะขายได้ ศูนย์จุดศูนย์แปดหนึ่งสี่หนึ่งแปด นะครับ ให้เราดูตัวหนังสือสีดำๆเนาะ ถัดล่างกลางๆลงมา คือฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นฝั่งที่เรา buy เอ็ก อาร์ พี สีเขียวๆ เห็นไหมครับ ฝั่งขวาจะเป็น sell เอ็ก อาร์ พี ถ้าเรา buy เอ็ก อาร์ พี เราจะเสีย HT ถ้าเรา sell เอ็ก อาร์ พี เราจะได้ HT มา เราอยากได้ HT เราก็เลือก sell เอ็ก อาร์ พี นะครับ ตอนนี้เรามาดูก่อนว่าเรามี เอ็ก อาร์ พี อยู่ ดูที่ available นะครับ ถัดตัวดำๆล่างๆ จะมี เก้าจุดสี่เจ็ดห้าหก เอ็ก อาร์ พี ส่วนฝั่งซ้าย สิบห้าจุดห้าห้าห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดห้า HT อันนี้คือก่อนหน้านี้ที่ผมลองแลกดูนะครับ อ่า แลกตอนมันค่อนข้างคุ้มนะครับ ทีนี้เราจะ sell เลย ตอนนี้ เรามาเลือกขนาดก่อนนะครับ ว่าเราจะจำนวนเท่าไหร่ เราเอา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ก็คือขาย sell เอ็ก อาร์ พี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยที่มีกด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวเทาๆ sell ปุ๊บ อ่ะ เราก็จะได้มา จาก สิบห้า เมื่อกี้ก็เป็น สิบหกจุดสาม อ่า พี่สามารถ สามารถเช็คก่อนได้นะครับ เนี่ยมันจะมีเหมือนอย่างสมมติเราจะแลกกลับกลับเป็น เราจะแลกกลับเป็น เอ็ก อาร์ พี มันก็จะขึ้นบอก สองร้อย เอ็ก อาร์ พี สองร้อยจุดหนึ่งหนึ่งศูนย์แปด นะครับ ก็คือกรณีเราแลกกลับหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มันจะบอกตรง total นะครับ ทีนี้แต่เราไม่แลกกลับเป้าหมายเราคืออยากได้ HT มาดูข้างล่างนะครับ มันจะมีขึ้น เอ็ก อาร์ พี ที่ศูนย์กับ HT เห็นไหมครับ เอ็ก อาร์ พี เราแลกไปแล้วเป็นศูนย์ HT มันก็จะเพิ่มขึ้นมาแล้วเรียบร้อย รวมกับของเดิมก่อนหน้า ทีนี้เราจะโอนออกนะครับ ไปที่ Asset นะครับ เมื่อกี้เรา Deposit เข้ามา อ่ะ เอ็ก อาร์ พี หายไปแล้ว มี HT กับ แอล ที ซี Deposit เราเอาเข้ามา ทีนี้ Withdraw ฮะ มันเป็นลูกศรชี้ออกนะครับ เราจะเอาออกนะครับ อ่ะ ตอนนี้เราเอา เอ็ก อาร์ พี มันมีเศษของมันอยู่นิดหน่อยนะครับ ไม่เป็นไร เราจะเอา Huobi Token ออกไป กด HT นะครับ อันแรก Huobi Token เราจะเลือก อ่า ดูกระเป๋าเราก่อนนะ เราจะเอากระเป๋าเราตอนนี้ มันเป็นเชน Heco เนาะ เราต้องเลือกเลือก Network Heco อ่ะ กดที่ Heco แล้วก็ Copy Address มาวาง ตอนนี้ของเดิมผมมีอยู่ สองจุดแปดแปด เอ้ย สองจุดแปดเก้าเก้าสาม นะครับ เดี๋ยวเราจะเอา Copy Code ผู้รับมาวาง วาง วาง ฟึบ อ่า บรรทัดต่อมามันจะเป็นค่าฟรี ก็คือธรรมเนียมนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปดแปด HT อ่า อ่า ต่อมามันจะเป็น withdraw amount amount ภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งนะครับ min min แล้วก็ สองจุดศูนย์ศูนย์แปดแปด ก็คือขั้นต่ำในการถอนนะครับ คือ สองจุดศูนย์ศูนย์แปดแปด HT ถึงจะเอาออกได้ ตอนนี้เราเอาออกขั้นต่ำ เอาเกินมาหน่อย สองจุดหนึ่ง แต่ว่าเราจะเสียค่าธรรมเนียมหลายรอบนะ ผมเอาออกหมดเลยดีกว่า กด อ นะครับ ออกหมดเลย อ่ะ กด withdraw สิบหกจุดสาม เท่าไหร่นะ สิบหกจุดสาม หนึ่งหกแปดสี่สองหนึ่งแปด นะครับ ให้เช็คนะครับว่าโค้ด ที่อยู่นะ address นะ ถูกไหมนะครับ ศูนย์ เอ็กซ์ สาม อ่ะ ลงท้าย แปดหนึ่งหนึ่ง มาดู กระเป๋าเรา ศูนย์ เอ็กซ์ สาม ลงท้าย แปดหนึ่งหนึ่ง Heco นะ Network Heco ถูก อ่า สิบหกจุดสามสองห้าหกสี่สองหนึ่งแปด HT ค่าธรรมเนียม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปดแปด HT อ่ะ กด ติ๊กถูกตรง I have checked the withdraw นะครับ แล้วก็ขึ้นสีน้ำเงินกด confirm ทีนี้เราขอรหัสนะครับ จาก Gmail นะ จะส่งไปเข้า Gmail เรา เซ็น กด send แล้วเราก็มาดูที่ Gmail มันก็จะส่งมา รหัสหกหลักนี่นะครับ เก้าหกหนึ่งสองหนึ่งสาม มากรอก เก้าหกหนึ่งสองหนึ่งสาม confirm อ่า เรียบร้อย มันก็จะไปละ จะให้เรายืนยันอีกทีนะครับ อ๋อ มันเรียบร้อยแล้วนะ ไม่ต้องยืนยันละ อ่า return to balance โอเค ก็คือกลับไปที่เดิม ตอนนี้มันก็จะไปเดินทางไป ตาม address นะครับ โอเค ก็กดกลับได้ แล้วเราก็มารอเช็คที่กระเป๋าเรานะครับ เมื่อกี้มี สองจุดแปด กว่าๆนะ ของเดิมนะ มาดูว่ามันจะมา ให้เราไหม กด reset นะครับ เดี๋ยวรอสักพักนะครับ เดี๋ยวมันจะแจ้งเตือนใน Gmail ทุก Exchange มันจะแจ้งเตือนนะครับ อืม สักครู่ครับ สักครู่ เสี่ยงฮะ เสี่ยง ถ้าไม่มาก็คือเสียทิ้งเลย หายไปเลย สิบหก HT กว่า โห เป็นเงินเท่าไหร่นะ อืม แต่ถ้าเรากรอกที่อยู่ทั้งหมดถูกก็โอเค อ่า มาแล้ว โอเค เป็น สิบเก้าจุดสองหนึ่งหกสอง แล้ว โอเคครับ เรามาเช็คดูเข้ามาเป็นบวกเข้ามาในธุรกรรมไหม โอเค โหลดการยืนยันโหลดอยู่สักครู่ สิบหกจุดสามหนึ่งหกแปด ที่เข้ามาบวกกับของเดิม โอเค เรียบร้อยนะครับ เอาเป็นว่าเสร็จสิ้น อ่า แจ้งเตือน Gmail มา Success นะครับ โอเค ถูกต้องนะครับ นี่ก็คือขั้นตอนของการซื้อเหรียญ HT นะครับ อ่า ซึ่งก็ดูซับซ้อนหลายขั้นตอนนิดนึง ต้องข้ามหลาย Exchange นิดนึง เสียค่าธรรมเนียมหลายขั้นตอนนะครับ แน่นอนว่าเราจะไม่ได้ราคาที่เป๊ะตามที่เรา search หาในเน็ตได้แน่นอนครับ เป็นไปได้ยากมากครับที่จะซื้อได้เป๊ะขนาดนั้น ก็เดี๋ยวเรามาลองคำนวณดูก็ได้ก่อนนะครับ ดูคำนวณเงินต้นทุน แล้วเราได้มาเท่าไหร่ แล้วก็หาร หารเงินที่เราจ่ายไป เอาจำนวน HT หารเงินที่เราจ่ายไป เราจะรู้ต้นทุนนะครับที่เราได้มาครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ หลักๆนะครับ อย่าลืมนะครับ address นะครับ ที่อยู่ต้องถูก Network ต้องถูก ถ้า Exchange ไหนไม่มี Network ก็อย่าโอ อย่าโอน อย่าย้ายนะครับ มันเสี่ยงนะครับ ต้องหา Exchange ที่มันมี Network ให้เราเหมือนกันนะครับ แต่โชคดีที่ Bitkub ของผมมันมีนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับการซื้อ HT ขอบคุณครับ